มาวัดหลวงพ่อโตค่ะทุกคนอยู่ที่บางพลีนะจ๊ะ นี่ก็เป็นเขียดนะคะ เขียดหรือกบเนี่ยแหละค่ะอยู่บริเวณเนี่ยลำคลองค่ะ ของที่นี่นะคะ วัดที่นี่ได้บรรยากาศแบบริมคลอง แล้วก็มีเครื่องบินให้ดูด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยได้ยินแต่เสียงนะคะหาจุดโฟกัสไม่เจอเจอแล้วจ้านี่ไงคะ จุดนี้มันอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ เราจึงสามารถมองเห็นเครื่องบินได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็บินถี่เสียด้วยค่ะ ลำคลองที่นี่คือคลองสำโรงค่ะทุกคน เหมือนจะมีปลาเยอะแต่ว่าเขาห้ามจับปลานะคะ ก็เป็นที่ที่อนุรักษ์ไว้ค่ะ เพราะว่าอยู่ติดวัดด้วย จะแวะให้อาหารปลาก็ได้จ้า ซื้อขนมปังนะคะ ซึ่งมีเตรียมไว้ค่ะ ก็เนี่ยมาโยนให้ปลาแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นชุมชนริมคลองค่ะ ฝั่งนี้เป็นตลาดโบราณนะคะ เชิญแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะทุกคน บรรยากาศสงบเงียบดีมากจ้า